ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็เอาสบู่มาถูหมูเฮ้สบู่มาถูหมีเฮ้สบู่มาถูหมอเฮ้ยมาถูหมูเฮ้เฮ้ยพี่เนมมาโน พี่เนมอย่าเอาไป
ก็มองมันนานก็มองมันนานก็ชอบมันนานก็ชอบมันนานไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะ
เธอชอบเราไหม เคยเป็นแฟนที่อยากให้ได้เธอเป็นแฟนเฮ้ยพัดลมนะเฮ้ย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 พัดลมนะพัดลมนะไว้พัดลมคืออะไรก็แฟนไง ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel ครับผมเพื่อนๆครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเนี่ยตอนเนี้ยคือผมเนี่ยกลับมาอยู่บ้านที่ชลบุรีแล้วนะครับผมเพื่อนๆคงงงว่าเอ๊ะทำไมพี่ฟุกไม่ได้อยู่กับครอบครัวหัวฟ้าแล้วหรอทำไมพี่ฟุกไม่ได้อยู่กับจานทีมแล้วหรอโดนไล่กลับมาหรอเปล่าครับผมเพื่อนๆครับคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าน้องพลอยเนี่ยนะครับผมเขากลับชลบุรีแล้วนะครับผมกลับไปอาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมซึ่งคือน้องพลอยเนี่ยก็กลับกับคุณพ่อคุณแม่เขาตอนแรกผมว่าผมเนี่ยจะทำคลิปแบบมาส่งน้องพลอยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่าคือเขากลับกับทางคุณพ่อคุณแม่ไงผมก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวนัดเจอกันที่ชลบุรีแล้วกันเพราะว่าผมก็อยู่ชลบุรีนะครับผมก็เลยขอลาพักร้อนครับผมจากครอบครัวหัวฟ้านะครับผมเพื่อนๆครับประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยนะครับผมนัดน้องพลอยไว้ว่าผมเนี่ยนะครับผมจะไปขอน้องพลอยเป็นแฟนมั้งคือผมเนี่ยได้นัดน้องพลอยไว้ที่ห้างนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยได้เตรียมแผนนู่นนี่นั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลือแค่วันไปนะครับผมต้องเตรียมการเยอะนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้มันปลอดภัยจริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ดูคลิปลองใจน้องพลอยเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ปะคือผมอะมีไอเดียหนึ่งก็คือช่วงเนี้ยระหว่างที่ผมรอจะไปทำคลิปกับน้องพลอยผมก็คิดไอเดียขึ้นมาว่าวันนี้ครับผมจะมาส่อง TikTok น้องเพชรพลอยนั่นเองครับผมเพื่อนๆเอ้ย คือน้องพลอยอ่ะผมแอบไปเห็นในเพจมาเว้ยคุณผู้ชมน้องพลอยอ่ะเขาจะ stream FreeFire แล้วเว้ยคุณผู้ชมก็ไปดูกันได้นะที่เพจ Watermelon Channel อะไรสักอย่างเนี่ยนะคุณผู้ชมนะนั่นแหละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมเพื่อนๆครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้ก็มีเกมน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนี่โอเคครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันในหน้า TikTok ของผมแล้วนะครับผมคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะไปกดติดตามใน TikTok ผมด้วยนะ InsaniaCH Channel นะครับผมเพื่อนๆครับคือหลายๆคนเนี่ยคงงงเนี่ยว่าเอ้ยทำไมพี่ฟุกถ่ายรูปกับพี่พลอยแล้วเอาขึ้นปกขึ้นโปรไฟล์ใน TikTok แล้วมันคืออะไรแล้วเห็นช่วงเนี้ยถ่าย TikTok กับน้องพงน้องพลอยเนี่ยถ่ายกันเยอะมากเลยเป็นแฟนกันแล้วหรอเอาตรงๆเนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับผมคุณผู้ชมแต่เนี่ยผมอะก็แบบมโนไว้ไงเป็นแฟนในอนาคตป่ะนะเอ้ย โอ้ยเขินนะครับคือเอาง่ายผมตั้งปั่นเล่นๆนะครับผมคุณผู้ชมยังไม่ได้เป็นแฟนนะครับทุกคนครับยังไม่ได้ขอเป็นแฟนเลยรูปโปรไฟล์เนี่ยทุกคนจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเว้ยแต่บังเอิญวันนั้นอ่ะพี่อุ๋มอิ๋มออกมาพอดีแล้วพี่อุ๋มอิ๋มบอกเอ้ยน้องพลอยกับฟุกลองถ่ายรูปคู่กันหน่อยก็เลยแบบถ่ายรูปสักรูปสองรูปอะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยครับผมทุกคนเพชรพลอยนั่นเองนะครับผมหรือ @watermelon2545 นะครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้น้องพลอยก็ติดตามครบแสนแล้วนะคุณผู้ชมใครยังไม่ได้ไปติดตามก็ไปติดตามกันได้นะ ทุกคนนะคือเราจะดูอันไหนก่อนดีหุ้ย200,000ว่ะทุกคน400,000เอ้ยคนดู TikTok น้องพลอยเยอะมากเลยนะน้องพลอยคนดูตั้งแต่ตอนโอเมแก้วตาแล้วนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูเพลงโอเมแก้วตากันสักหน่อยแล้วกันนะ
แม่แก้วตาพี่ไม่อยากให้ต้องลากัน
ถ้าเธอไม่ว่าพี่อยากให้เรานั้นได้ฟัง
หัวใจตรงนี้มันมีแต่เธอแม่
โอ้ยขอโทษนะครับตอนนั้นกับตอนนี้ทำไมมันอ้วนขึ้นนะครับ <laughs> อะหยอเยงหยอเยงหยอกหยอก ทุกคนฮะคือน้องพลอยเนี่ยตอนสมัยเรียนคือแบบหน้าเรียวมากเลยแต่ตอนนี้ก็สวยเหมือนเดิมนะก็คือน้องพลอยเนี่ยสวยสองแบบอะครับคุณผู้ชมอันนี้นี่เดี๋ยวเรามาดูเขาถ่ายกับมาเลมิวบ้างดีกว่านี่250,000 250,000
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าร้านชาบูนี้อร่อยที่สุด
เออจริงด้วยเนื้อร้านเขาสดมากๆเลย
เราสั่งเพิ่มอีกสักจานไหมล่ะ
เอาสิแต่ป่านนี้เราคงกินวัวไปทั้งตัวนั่นแหละ
ไม่ก็ทั้งคอกเลย <laughs>
นั่นแหละครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับคืออะไรกันครับเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหลายแสนเลยเนี่ยทุกคนมีหลายแสนด้วยหลายแสนด้วยไหนลองกับบารามิวเพลงนี้
แต่เธอบอกชอบคนเต้นละบัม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 
บัมบัมบัมลาลาลาบัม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 
สองคนนี้เมื่ออยู่ด้วยกันอะไรกันครับเนี่ย
คือตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน และฉันก็คิดอยากมีสิทธิ์มากกว่านั้น
งั้นเธอคือเพื่อนสนิทของฉันเห็นอะไรบอกฝันดีก่อนนอน เพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอมเราไม่แน่ใจเอาหน้ามา
เอาตรงๆนะทุกคนวันนั้นอะที่ผมถ่ายคลิปอะผมไปเอาไม้กวาดมาทำไมวะทุกคน สงสัยเขินเอาตรงๆเนี่ยผมไม่ได้อยู่กับน้องพลอย2คนนะครับคือวันที่ถ่ายแต่ละคลิปเนี่ยคือจะมีคนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วเวลาถ่ายทีก็จะแบบมีคนโซ่มีคนแซวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ครับคลิป1,500,000คลิปนี้คือคลิปที่ไปถ่าย MV พี่เนมนะครับผมน้องพลอยไปด้วยนะ
คุณช้าง
ไม่เจอไม่จ๋า ทองเจ้าจะรีบไปไหนเหรอจ๊ะ
แม่มันทอง แม่จะรีบไปไหนแล้วจ๊ะไม่จ๊ะไม่จ๊ะ คือสองคนนี้อยู่ด้วยกันทีไรบันเทิงทุกทีเลยมันละมิวกับน้องพลอยเนี่ย
ก็มองมันนานก็มองมันนานก็ชอบมันนานก็ชอบมันนานไม่รู้เหมือนกันว่าเธอจะ
เธอชอบเราไหม เคยเป็นแฟนที่อยากให้ได้เธอเป็นแฟนเฮ้ยพัดลมนะเฮ้ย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 พัดลมนะพัดลมนะ
ไว้พัดลมคืออะไรก็แฟนไง เดี๋ยวนะมีอะไรไหมมีอะไรไหมเดี๋ยวดูคลิปนี้อะไรมันดำๆ คือช่วงนี้คือเพลงคู่มาเยอะมากเลยอ่ะคุณผู้ชม ทุกคนนะถ้าทุกคนอยากให้ผมไปดาวใน Facebook นะฮะก็คอมเมนต์กันนะ เผื่อน้องเขาแบบ stream แล้วผมจะแบบไปทำคลิปแบบเป็นสายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมคุณผู้ชมก็ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ถึง 10,000 ไลค์นะถ้าถึง 10,000 ไลค์ผมจะไปแบบจัดหนักเลยเอาสักแบบ10,000 ดาวอย่างเงี้ย10,000 ดาวใน Facebook นี่ก็หลายพันเลยนะทุกคนนะฝากด้วยนะทุกคนนะให้ถึง 10,000 ไลค์นะครับคุณผู้ชมไหนดูอีกสักคลิปดูอีกสักคลิป
ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็เอาสบู่มาถูหมูเฮ้สบู่มาถูหมีเฮ้สบู่มาถูหมอเฮ้สบู่หมูเฮ้เฮ้ยพี่เนมมาดู พี่เนมอย่าเอาไป
คือทุกคนฮะเห็นกล่องฟ้าๆไหมครับนี่เลยครับผมบูเซรั่มครับผมคุณผู้ชมครับผมก็จะมีวางขายเร็วๆนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับเอาตรงๆเนี่ยผมเนี่ยเพิ่งลองใช้ได้แค่วันเดียวนะครับผมจริงๆนะสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรที่แบบรักษาสิวด้วยนะครับผมคุณผู้ชมถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักไปได้ที่เพจ MNJTV นะทุกคน
A few moments later.
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ TikTok ของน้องพลอยนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามได้ที่ TikTok น้องพลอยแล้วกันนะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าครบ 10,000 ไลค์ถ้าน้องพลอยเขา stream เมื่อไหร่ผมจะไปเปย์ดาวเป็นคนแรกเลยครับผมคุณผู้ชมโอเคครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ผมจะไปขอน้องพลอยแน่นอนทุกคนไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมไม่รู้ว่าน้องพลอยเขาจะรับรักผมไหม คือเอาตรงเนี่ยผมเตรียมใจไว้ 50-50 นะครับบางทีเนี่ยการที่เขารู้สึกดีต่อเราอ่ะบางทีเขาอาจจะคิดกับเราแค่พี่น้องก็ได้นะครับผมคุณผู้ชม <sighs> โอเคครับยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้รอติดตามนะครับ